เพชร มัวทำอะไรอยู่ ใกล้ได้เวลาแห่ขันหมากแล้วนะ
แม่ ผมเห็นไอ้นิ่มมาแม่ ในกระจกนะ
กูมาทวงคำสาบาน
ขอให้เจ้าตี้เจ้าตาง เจ้าป่าเจ้าเขา ผีปู่ย่า จงเป็นพยาน ถ้าวันใดที่อ้ายละน้องไปมีคนใหม่ ขอให้อ้าย ขอให้ผีปู่ย่ามาเอาชีวิตอ้ายไป ในวันที่อ้ายมีความสุขที่สุดในชีวิต ถึงแต่อ้ายละ
ขอ ไอ้ขอสาบานว่าว่าไอ้จะฮักน้องคนเดียว ถ้า ถ้าไอ้ ขี้จุก็ว่าไอ้ละน้องไป ขอคือไอ้ ตายโหง ขอคือ ผีปู่ผีย่าผีป่าผีเขา มาเอาชีวิตไอ้ไป ขอคือวิญญาณไอ้ ถูกขังอยู่ใน ถูกขังอยู่ในนรกตลอดไป เว้ย
มึง ทำไมแขกฝ่ายเจ้าบ่าวน่ากลัวจังวะ หน้าเหมือนผีเลยอะ แล้วที่นั่งก็มีตั้งเยอะแยะ ไปนั่งซ้อนแม่เจ้าบ่าวทำไมก็ไม่รู้อะ
นั่นไงลูกพ่อเพชรมาแล้ว
พี่เพชร ทำไมตัวเย็นเฉียบเลยอ่ะ
อ้ายลืมน้องละกะ แม่เจ้า ลูกไปพอแล้ว เริ่มงานได้แล้ว